ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว DIY ทุกท่านนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำหัวแปลงของมินิสปริงเกอร์นะครับ โดยงบศูนย์บาทนะครับ โดยทำมาจากขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการใช้ประโยชน์จากขวดน้ำอัดลมเหมือนกันครับ แต่ผมจะใช้ทำเป็นข้อต่อสำหรับท่อ PVC สี่หุนนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบท่อสองส่วนนี้เข้าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องตัดเอาชิ้นส่วนที่เป็นคอขวดน้ำอัดลมบริเวณนี้นะครับ ออกมาก่อนนะครับ จากนั้นก็เปิดฝาของเขาออกนะครับ แล้วก็นำไปประกอบเข้ากับท่อ PVC ขนาดสี่หุนนะครับ นะครับ เขาจะเข้ากันได้พอดีเลยนะครับ ก็เราก็นำท่อ PVC สี่หุนอีกหนึ่งส่วนที่เราต้องการประกอบเข้าด้วยกันนะครับ นำมาต่อเข้าไปครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ข้อต่อ PVC สี่หุนนะครับ แข็งแรงเหมือนกันครับ ดึงไม่ออกเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับ ครับ เราได้นำ ผมได้นำชิ้นส่วนข้อต่อที่เรา DIY ขึ้นมานะครับ มาใช้กับการติดตั้งสปริงเกอร์ในโรงเพาะกล้ามะม่วงของผมนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบการใช้งานกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมหมุน ตอนนี้ผมได้นำหัวสปริงเกอร์นะครับ มาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบการใช้งานข้อต่อตรงนี้นะครับ ว่าจะมั่นคงแค่ไหนนะครับ
หากคลิปนี้ใช่ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ